กรมทหารราบที่ 13 ส่งมอบบ้านให้กับทหารกองประจำการของหน่วยที่มีฐานะยากจน เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาพันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 มอบหมายให้ผู้บังคับกองร้อยพร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยเข้ามอบบ้านให้กับทหารกองประจำการที่มีฐานะยากจน ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้กับพลทหารในห้วงที่ผ่านมา ได้แก่พลทหารนาทีการลุ่มโสม อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 94 หมู่ที่ 12 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และพลทหารสมศักดิ์พลเยี่ยม อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 25 หมู่ที่ 7 ตำบลโป่งเปลือย อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นกำลังพลที่มีความประพฤติดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ในโอกาสนี้หน่วยได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวกำลังพลดังกล่าว เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพื่อเป็นการดูแลเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารกองประจำการ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีขวัญกำลังใจในการทำความดีและสนับสนุนการปฏิบัติงานของกองทัพบกต่อไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการดูแลสวัสดิการกำลังพลชั้นผู้น้อย โดยเฉพาะทหารกองประจำการ ซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัวกองทัพบก ให้ได้รับสวัสดิการในด้านความเป็นอยู่ และพัฒนาคุณภาพชีวิต สมกับที่ได้เสียสละเข้ารับราชการทหารกองประจำการ